ท่านนายกจะต้องตื่นได้แล้ว ความเหลื่อมล้ำที่เกิด จากรัฐบาลที่โง่เขลาตอนนี้กำลังทำให้ประเทศไทยอ่อนแอและหมดอนาคต ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันสรัชนันท์อนุพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขต 8 พรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะท่ามกลางการระบาดโรคโควิด -19 เกือบ 2 ปีเราได้เห็นความล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนของการบริหารราชการแผ่นดินภายใต้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐมนตรี เป็นเวลาเกือบ 1 ปีกับอีก 3 เดือนภายใต้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินประชาชนไม่สามารถใช้ชีวิตทำมาหากิน หารายรับได้ รายจ่ายเพิ่มพูนหนี้ท่วมหัว ท่านประธานคะดิฉันไม่ได้มีปัญหานะคะถ้าจะมาขอเงินกู้ แต่ถ้าว่าเงินกู้ที่ท่านขอไปไม่เคยถึงมือประชาชน ไม่เคยถึงมือคนที่กำลังจะหมดลมหายใจ ผู้ประกอบการรายย่อย เกือบ 90% เข้าไม่ถึงเงินกู้ที่ท่านบอกว่าจะเอาไปให้เขามีลมหายใจต่อได้ในสภาวะขาดแคลนลักษณะนี้ ท่านคะเงินกู้ 1.9 ล้านล้านที่ขอไปปีที่แล้วทำไมประเทศไทยเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่อุปกรณ์การแพทย์ยังขาดแคลน ทำไมผู้ประกอบการยังเข้าไม่ถึงเงินกู้ ทำไมอสม.ยังต้องควักเงินตัวเองในขณะที่ปฏิบัติงานเพื่อที่จะไปซื้อหน้ากากอนามัยหรือว่าเครื่องตรวจอุณหภูมิ ทำไมผู้ประกันตนยังไม่ได้เบี้ย แต่ที่สำคัญที่สุด มาจนถึงวันนี้เกือบ2 ปีทำไมประชาชนคนไทยยังไม่ได้ฉีดวัคซีน จนกระทั่งวันนี้นะคะ สถานการณ์ปัจจุบัน มีการเกิดการระบาดระลอกครั้งใหญ่ที่สุดและดูเหมือนจะไม่สามารถควบคุมได้ ตัวเลขผู้เสียชีวิตมากมายก่ายกองค่ะวันละ 30-40 คน สรุปคือที่ประชาชนคนไทยต้องลำบากตรากตรำ ทนรอให้วันที่ทุกอย่างจะคลี่คลายลงปีกว่าๆมัน ทำอะไรได้บ้างรัฐบาลประสบความสำเร็จกับการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร โลกก็คุมไม่ได้เศรษฐกิจก็สาหัส แนวทางปลายอุโมงค์ของประเทศไทยเรา ดูแล้วรัฐบาลยังไม่ทราบเลยค่ะว่าจะไปต่ออย่างไร ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะคะดิฉันเกรงว่ามาตรการการปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆคงจะไม่เป็นผลอีกต่อไปเพียงเพื่อที่จะระงับการแพร่เชื้อเพราะว่ามันไปไกลแล้วค่ะหลายคลัสเตอร์เหลือเกิน นะคะจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะต้องเอายังไงต่อ วันนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตเป็นปากเป็นเสียงให้กับภาคการท่องเที่ยวนะคะแม้ว่าจะเป็นการร้องขอที่มีความกระอักกระอ่วนเนื่องจากสภาวะโรคระบาด วันนี้การท่องเที่ยวค่ะถูกเมินอย่างสิ้นเชิงเศรษฐกิจของเราการท่องเที่ยว 20% นะคะ รายรับ3ล้านล้านบาทเทียบเท่ากับเงินที่ท่านขอไปจ่ายรายปี ใน33ล้านบาท 1.9 ล้านบาทมาจากต่างประเทศเงินก้อนนั้นประเทศไทยเราเสียไปเลย2ปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็ดูท่าทางว่ายังไม่มีแนวทางที่จะเปิดประเทศในเร็วๆนี้ ถ้าท่านยังมัวดูแต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อ แบบนั้นอย่างเดียวคงจะไม่ได้สิแล้วค่ะ นับตั้งแต่วันที่ 25 มีนา 2563 ที่ประเทศเราปิดพรมแดน ภาคการท่องเที่ยวเป็นกลุ่มแรกที่ตายคาที่ตายแบบ ฟ้าผ่าคาที่นะคะแล้วดูท่าทางว่าจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะได้รับการผ่อนปรนให้มาประกอบกิจการดังเดิม ระหว่างทางไม่มีการช่วยเหลือนะคะโครงการต่างๆที่ท่านออกมาปีที่แล้วดิฉันได้อภิปรายไปหลายรอบมันไม่ work ค่ะ มันเข้าถึงผู้ประกอบการรายใหญ่เท่านั้นมันไปถึงแต่ผู้ที่มีศักยภาพสูงคนตัวเล็กตัวน้อยไม่เคยได้รับผลที่ได้มาจากโครงการที่ท่านสรรหามาให้นะคะคนกลุ่มนี้ต้องการความชัดเจนค่ะภาคการท่องเที่ยวอยากจะถามกับท่านนายกรัฐมนตรีอยากจะถามสบคดังๆว่าวันนั้น วันที่เขารอคอยจะมาถึงเมื่อไหร่ แผนเปิดประเทศ คืออะไรอีกนานหรือเปล่า จะมีมาตรการอะไรที่จะอนุมัติจะอนุญาตให้คนเข้าออกประเทศที่มันเอื้อต่อการท่องเที่ยวได้บ้างนะคะท่านไม่ต้องเปิดตุ้มเลยก็ได้ท่านค่อยๆเปิดแต่ในลักษณะไหนช่วยให้แผนงานเขาที จะต้องเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์เหรอท่านถึงจะเปิด หรือว่าท่านอยากจะรับเฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว หรือจะเอายังไงคะทำอะไรสักอย่างยังไงก็ต้องทำแล้วค่ะเพราะว่ามาถึงทุกวันนี้สิ่งที่ดิฉันอยากสะท้อนนะคะท่านประธานคือแม้ เราจะต้องเฝ้าดูตัวเลขการระบาดภายในประเทศแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วประเทศเรายังคงต้องดำเนินทางการทางเศรษฐกิจต่อไปนะคะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าหน้าที่ของรัฐบาลที่ดีเราจะต้องประคองสาธารณสุขและประเทศและเศรษฐกิจควบคู่กันไป จะต้องมีทางให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้ ท่านนายกจะต้องตื่นได้แล้วนะคะไม่ใช่อยู่แต่ใน ตัวเลขผู้ติดเชื้อในแต่ละวันสบคก็ต้องตื่นด้วยนะคะเพราะว่า มาตรการแต่ละอย่างที่ท่านออกมาเนี่ยใช้ไม่ได้เลย ถ้าท่านอยากฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่ท่านจะไม่ปลดล็อกการท่องเที่ยวเพราะว่ามันเป็นสัดส่วนที่ใหญ่มากของระบบเศรษฐกิจของเรานะคะถึงท่านจะโปรยเงินขนาดไหนแจกพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยมากขนาดไหนก็ไม่สามารถดึงเศรษฐกิจไทยกลับขึ้นมาได้ อีกหนึ่งอย่างที่ดิฉันขออนุญาตติรัฐบาลนิดนึงคือท่านปิดหูปิดตา แล้วก็เปิดโอกาสให้โรงพยาบาลเอกชน โกงราคา ในการตรวจเชื้อ 4,000 5,000 ถือว่าเยอะมากนะคะในวิกฤตลักษณะนี้ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำ ใครรวยก็ได้ตรวจคนจนก็ต้องอยู่กับ ความระแวงไปนะคะ ท่านประธานครับประเด็นสุดท้ายที่ดิฉันอยากจะขออนุญาตนำเรียนก็คือหลายท่านค่ะ เห็นชอบแล้วก็แนะนำให้รัฐบาลเปิดทางให้เอกชนกระจายวัคซีนเพื่อความรวดเร็วแล้วก็มีตัวเลือกหลายยี่ห้อให้ประชาชนได้เลือกฉีดกัน ดิฉันเห็นด้วยนะคะเพียงแต่ว่ามันมีคำถามเล็กๆในหัวของดิฉันคือ ทำไมประชาชนต้องจ่ายค่าวัคซีนเอง หรือนี่คือการส่อการเอื้อให้โรงพยาบาลเอกชนอีกครั้งหนึ่งนะคะโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเคาะราคากลางของโมเดอร์นาวัคซีนมาที่เข็มละ 1,900 บาท 2 เข็ม 3,800 บาท ประเด็นคือทำไมรัฐบาลไม่จ่ายแทนนะคะมันก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนคนไทยนะคะเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมาตรา 47 บอกไว้เลยว่ามันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องขจัดโรคติดต่อโดยที่ประชาชนไม่เสียค่าใช้จ่ายนี่คือหนึ่งประเด็นมาตรา 55 บอกเลยนะคะว่าจะต้องมีประสิทธิภาพและทั่วถึงอย่างเท่าเทียม รัฐบาลกำลัง ขัดรัฐธรรมนูญปี 60 อยู่นะคะประเทศไทยท่านประธานคะเป็นประเทศที่ดีนะคะ เป็นประเทศที่น่าอยู่ค่ะแต่ว่ามันดีและน่าอยู่สำหรับคนรวยเท่านั้น นะคะ ความเหลื่อมล้ำที่เกิด จากรัฐบาลที่โง่เขลาตอนนี้กำลังทำให้ประเทศไทยอ่อนแอและหมดอนาคต ด้วยหลายๆเหตุดังกล่าวที่ดิฉันได้อภิปรายไปนะคะดิฉันไม่มั่นใจเลยว่าเงินก้อนนี้ที่เรากำลังจะอนุมัติ ในวันสองวันนี้นะคะจะสามารถคลี่คลายปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องคนไทยได้ หรือว่าจะ นำมาซึ่งสิทธิสาธารณสุขที่เท่าเทียมของทุกๆคนได้เลย นะคะโรคระบาดที่ว่าหนักแล้วก็ไม่เจ็บใจเท่ากับรัฐบาลที่ไม่มีทางให้ประชาชนหายใจค่ะขอบคุณค่ะ